All leads back to you.
สวัสดีเพื่อนๆชาว TsOnline ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ล่าสร้อยขุนพลน่าใช้อีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้จะเป็นตัวยอด ฮิตเลยในเวทีประลองนะครับ นั่นก็คือจางหงนะครับ skill น้ำ อ่าเป็นธาตุน้ำนะครับ มี skill จัด จุดที่เราจะมาล่านะครับ จะอยู่ที่เมืองสี่เลย เราลอดถ้ำมานะครับ แล้วเราเดินลงมาข้างล่าง ที่นี่นะครับก็จะล่าง่ายกว่ากุยแกด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เราจะมายืนอยู่แถวๆนี้จุดข้างล่างตรงนี้นะครับ วิธีการเกิดของจางหงนะครับ จะมีเกิดใน pattern เดียวเลย เราสามารถ set set fix ได้เลยนะครับ ด้วยการค้นหาที่ตัวจางหงได้เลยโดยตรง เดี๋ยวผมจะลองหาให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เลยวิธีการเกิดนะครับ ก็จะมีจางหงตัวนี้นะครับ น้ำเวล หนึ่งร้อยสิบแปด มีจูจื้อไฟเวล เจ็ดสิบ จางเจ้าน้ำเวล หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็จะมีทหารโซซุนสองตัว อันนี้นะครับ เวล สามสิบสี่ ตรงนี้เวลเฉลี่ยนะครับของ เอ็น พี ซี ก็คือจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดแปด นะครับ ตี้ที่จะมา combo ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ควรจะเป็นตี้ที่ตี้เฉลี่ยที่ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ อ่า อย่างเนี้ยมันจะมีอีกอย่างเสิงฟู่อย่างเงี้ยเราไม่ต้องการเราก็หนีนะครับ จะมีตรงนี้จะมีเจอเสิงฟู่นะครับ แต่ว่าเรามาตั้งใจจะหาเลยตั้งใจมาหาจางหงนะครับ หลีฟานตัวนี้เราก็ไม่เอานะครับ แล้วเดี๋ยว วิธีการล่าตรงนี้เราก็ไม่ต้องใช้ เอส พี เหมือนเดิม เซตเหมือนเดิม ไม่ต้องใช้มินิเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราจะเป็นแนะนำสำหรับสายประหยัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ พอจะมีกำลังนะครับ จะใช้เป็นหินผลึก สีชมพูนะครับ ก็คือหินผลึกตัวนี้ หินผลึกม่วงฝันนะครับ จะเพิ่มอัตราการ drop item แต่ตอนนี้ผมไม่ได้กดใช้เนาะ ผม พอดีมินิผมจะหมดด้วยก็เลยแบบไม่ได้ใช้ นะครับ ก็สามารถทำ combo ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ เก็บเลเวลได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ประมาณเวล หนึ่งร้อยสิบ ห้า นะครับ จะมาเก็บเวลตรงนี้ก็เก็บได้นะครับ ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เรื่อยๆด้วย แล้วก็ จะได้มีโอกาสเอาสร้อยจางหงไปจุติกันด้วยนะครับ วิธี set bot ใน map นี้ก็จะเซตคล้ายๆกับ ด่านกุยแกเลย ผมเซตก็คือเซตที่กุยแกไว้ ยังไงผมจะมีการปรับแก้นิดหน่อย แล้วผมจะ อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ โอ้ยกดผิด วิธีการ set bot นะครับ ที่ผมเซต ใน map นี้นะครับ ก็ไปเพื่อนๆดูเลย เรามาดูกันที่ตัวหัวตี้ก่อนนะครับ หัวตี้ก็คือ เอ็น พี ซี ไอ ดี นะครับ แบบนี้เราจะใช้เป็น หนึ่งสามศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ก็คือเป็นตัวจางหงเลย เอาไว้เจอจางหงแล้วให้สู้นะครับ ส่วนวิธีการ set skill นะครับ เซตไวผมเซตเดิมเลยนะ ผมไม่ได้เปลี่ยนนะ skill แบบนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับ ผมเพราะว่าวิธีการเกิด pattern มันแน่นอนเนาะผมก็เลยใช้เป็นเซตที่ Enemy สาม เลยนะครับ ใน turn แรกใช้ธนูไฟทุกตัว ส่วนใน turn สองผมก็จะแยกตีนะครับ ก็คือให้ตัวละครเรา ห้า ตัวตีไปที่ตำแหน่ง หนึ่ง แล้วตัวละครขุน ห้า ตัวตีไปที่ตำแหน่ง ห้า นะครับ ก็เราก็จะได้ ของกินมาไว้ใช้นะครับ ไม่ต้องส่งมา แล้วก็ เอส พี เราก็จะเด้งในแต่ละ turn พอใช้อยู่แล้วนะครับ อ่าผมลืมอธิบายเพื่อนๆไปเมื่อวานนะครับสำหรับ skill มีผลนะครับ อย่าง skill ธนูไฟเนี่ยใช้ เอส พี แค่ สิบห้า แต่ว่าเพื่อนๆถ้าเกิดไปใช้ skill อื่น เช่น อ่า skill ยิงก้อนหิน ผมผมไม่แน่ใจนะว่าน่าจะใช้ เอส พี มากกว่านั้น ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ delay มีผลด้วยนะครับ เพราะว่า delay ของธนูไฟมันแค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาที แต่ delay ของยิงก้อนหินมัน สามจุดสองห้า วินาทีนะครับ ก็จะทำให้ ในการสู้แต่ละรอบเนี่ยเราใช้เวลามากขึ้น ผมถึงจะเป็นแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆเป็นไปได้คือใช้ตี้ธนูไฟมาล่า จะ ง่ายกว่านะจะจะไวกว่านะครับ ส่วนของกินที่ได้ใน map นี้นะครับ ก็จะมีนี่เลย อ่า เอส พี บวก ยี่สิบ มี เอส พี บวก สี่สิบสาม มี เอช พี บวก ยี่สิบ เอช พี บวก สิบห้า นะครับ มี เอช พี บวก สามสิบเอ็ด ซึ่งของกินใน map นี้ผมว่าเยอะมากนะครับ ซึ่งแบบเราเราไม่ต้องส่งมาเพิ่มก็ได้นะครับ เราต้องบริจาคทิ้งด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ได้ตาลเชิญน้ำมาอะไรมา ส่วนเรื่องที่ว่าจะได้สร้อยยากหรือง่ายเนี่ยผมว่าอยู่ที่ดวงล้วนๆละ อยู่ที่ดวงของเพื่อนๆแล้ว เพราะว่าผมเมื่อวานพอลงคลิปไปประมาณสัก ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ผมก็ได้สร้อย กุยแกมานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง run bot ให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่า วิธีการทำงานของ map นี้มันจะเป็นยังไงนะครับ ที่ map นี้ผมว่าเพื่อนๆที่ ทุนน้อยแล้วเริ่มปั้นตัวมาได้สักสามวันสี่วันเนี่ยก็ล่าได้แหละ เพราะว่า เวลเฉลี่ยตรงนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ เวลเฉลี่ยอยู่ที่ร้อย เวลเฉลี่ย เอ็น พี ซี อ่ะอยู่ที่เจ็ดสิบกว่าๆเอง เจ็ดสิบห้าจุดแปด นะครับ ถ้าเกิดจะ combo ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ใช้มินินะครับ แล้วก็ปรับไวห่างอย่างผมเนี่ย ก็ควรจะเวลเฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วิธีคิดเวลเฉลี่ยผมไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆ พอจะเข้าใจกันไหม ถ้าเกิดไม่ไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยว ผม จะทำคลิปอธิบายวิธีคิดเวลเฉลี่ย วิธีทำ combo ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งแบบที่ ใช้มินิและไม่ใช้มินิ รวมถึงจะมี การใช้การคำนวณง่ายๆเลยกรอกตัวเลขใส่อย่างเดียวเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนำไป ลองดูนะครับถ้าอยากได้สร้อยจางหงก็วิธีล่าก็เมืองสี่เลยเซตง่ายๆเลยเซตคล้ายๆกับกุยแกเลยนะครับเวลเฉลี่ยก็แค่หนึ่งร้อยสิบหกเองแล้วสามารถเก็บรีเวลไปได้เรื่อยๆจนกระทั่งถึง ถ้าไม่ใช้มินิก็จะได้ได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าๆหนึ่งร้อยห้าสิบได้อยู่นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีได้ของใช้กันนะครับแล้วขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ในคลิปนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้เพื่อนๆเห็นก็แชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับ และฝากกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเกม TsOnline Serve Moment นะครับมาให้เพื่อนๆ ได้ติดตามกันท่านใดที่อยากจะฝาก ความเห็นหรืออยากจะว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ